นี่สิ้นกำลังสีขาดสีหายไป ขาดแล้ว
ขาดแล้วบัดนี้เบิดหนี้เบิดสินบัดนี้เนาะ
เบิดหนี้เบิดสินมือ
โอ้ย เอาสะเบิงไก่พี่น้อง
บ่ แต่ว่า เอาเฮ็ดแบบขี้ดื้อนะจึงดึงได้บักอันนี้ เนาะ
ได้เขาน้องอันนั้นบ่ได้มาบ่ถ้าน้อง
พี่น้องกินห่างแล้ว
น้องพงน้องแพน
น้องเพิ่นเนาะ
ยกตัวนั้นมาที่
นี่เขา เดี๋ยวเขาเอาปลาตัวนี้กัน
แซ่บบ่น้องเอส ปรากฏการณ์ใหม่ เอาซื้อมาให้คนละโตแม่เนาะมีหมวกนะ มีหมวกนะ หมวกใช่ปะ พี่น้องเนาะ ตัดภาพมาบรรยากาศ
ผูกข้อ
โธ่
ผูกข้อต่อแขนเนาะ
ข้าวกินน้ำ
บ่แม่นผูกต่อ
น้ำปลานำกันเด้อพี่น้องมา
ผูกต่อต่อได้เนาะ
ผูกข้อต่อแขนโอเคเนาะผูกข้อต่อแขนกันแล้วก็ซื้อ มาเงียนใส่ผ้าเข่าบาทนี้พี่น้องเอ้ย
มีปลา มีลาบ มีปิ้งไก่
ได้บ่บุญนะ ฮะบ่บุญแล้วกินบ่ได้ได้บ่บุญน่ะน้ำ
ไก่ปลาได้อยู่นี่
กินบ่ได้
มีข้าว
เราหิวข้าวแล้วเราก็
ลุงมือยางให้น้องเคยกินเลยนี่
มีแต่บ่กินได้บ่เรากินบ่ได้เด้ เราคลำ
อ๋อเราจะน้องเคยเราตาย
บ่ลาบชิ้นเพิ่มแน่นี่เบิ่งนี่
กินลาบบ่ได้กินลาบชิ้นกินปลานี่ได้อยู่
เนี่ยลาบธรรมชาติวะเป็นคนเราได้ตัว
บรรยากาศโอ้ลาบชิ้นเพิ่ม
ลาบชิ้นเพิ่มหมดเนี่ย
คือ
อย่างไรได้
ชิ้นเพิ่มดิ
พี่น้องขออนุญาตตั้งกล้องไว้ก่อนเนาะ
คุยกันเนาะ
สวัสดีครับพี่น้องเด้อ
ใช้ทองเส้นใหญ่นี่บ่บุญเนาะ เอาบ่เป็นทองวะ ผายชื่อว่า
ไปมาแต่วัดเด้ โชคไปลาภให้ขับไปพ้น
มาพี่น้อง เนาะมื้อขันวันดีมื้อกินข้าว ห่วมผ้ากินปลาห่วมต้อนเนาะ
มาผ่อนร่วมกัน
เอานั่งลงมา
เอามันก็ต้มก่อนพี่น้องวนซื้อมาแต่
ไอ้ก็ที่อยู่หัวท้ายที่ไป
สูงอะไรแห้งสูงยืน
ท้ายที่ครับ
แต่ก็ยังได้บรรยากาศที่เราวันนี้แหละ ตับก็ได้แล้วไอ้เซ่จ้าจัดไปเลย ไล่มาแห้งมากบาดนี้
เราเจ้าก็ได้
ต้มมัดเซโปนพี่น้อง
น้องชายครับ
เอาข้าวต้มบ่นะครับว่า
เอาคำใหญ่ให้เบิ่งด้วย
น้ำก็เอามาเคียงข้างแล้วเด้อเพื่อ
ข้าวต้ม ต้มมัด เฮ้ยเหนียวเหนียวเหงือก
เออ
พอเด้
เออ เออ
ลองน้ำลองน้ำลองน้ำบ่
เออ
เฮ้ย
โอ้ลงให้
กิน ต้มมัด
โดย
ภาษาฝรั่งเขาต้มมัด
บรรยากาศที่น้องอยู่เรือนเท่าเอ็ด รับประทานอาหารหลังจากผูกคอต่อแขนแล้วเราก็มา เจ้าเนาะกินข้าวสามัคคีกินกล้วยห่วมบี บ่แม่นได้เนาะ เบาเชียงรายข่อยบ่เว้าแล้วบ้านหนองประดูนี่
เดี๋ยวว่าได้เมื่อกี้เนี่ย
นี่ข่อยได้บ่บ่ได้บ่ทำนี้ได้อยู่
น้ำไหลบ่ถาปลาได้เพิ่นว่าการเวลาบ่ถาคน
มันเป็นได้เลยก็ได้กระโดด
เนาะกินกับไผอิ่ม มันบ่อิ่มอยู่ท้องคนผู้นั้น
ไม่ยังเกาะไม่ยังเกาะว่าไม่ด้วยฮะ
ฮะ
ยังบ่ถาปลาไม่ยังเกาะ
น้ำไหลบ่ถาปลาการเวลาบ่ถาคน
เออแม่น
เนาะ ไผกินกับไผอิ่ม
วันคืนนี่ล่วงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ
นั่น
บ่มีถ่าไผทั้งนั้น แต่สิเฮ็ดหยังก็เฝ้าเฮ็ด พี่น้องเอ้ยสิเฮ็ด
พี่น้องเลยบรรยากาศ โอ้ทำบุกับภูผาเนาะแคมทาง
แนวดีแนวงาม แนวชั่วแนว บ่ชั่วก็เฮ็ดเอาเนาะแล้วแต่
หมดเวลาเนาะบัดนี้
ปัจเจกบุคคล
พักเบาเอ็ด
ของไผของมัน
มันลึก
กินข้าวร่วม
บ่คืนอีกพี่น้องเอ้ย
พากินปลาร่วม พี่น้อง
กินปลาโฮมพี่น้อง เออ พี่น้อง บรรยากาศอยู่เฮือนเท่าเอ็ด เบาเอ็ดเบาลี่ก็
เท้าเอ็ด
เบิ่งมันเหียเลยนะ
อืม
ขออนุญาตจบคลิปปิดคลิป ไว้เพียงส่ำนี้เดี๋ยวรับประทานอาหารนำเพิ่นก่อนเนาะ
อืม
ขอบคุณหลายๆลุงเฮิม บ่เชียงเพิ่น
ไปสอง
ก็ เจ้า ช่องลุงเฮิมบ่เชียงเพิ่นเลี้ยงเนาะ
เนาะ
บ่บุญน้ำแน่นี่บ่บุญเนาะซื้อข้าวต้มซื้อปิ้งกงปิ้งไก่มาโอ้แนวความมักเลยนี่ปิ้งไก่นี่
แม่น แม่นบ่
คักๆๆๆเนาะถ้าว่าแบบนี้นะยอมนี่
เพชรเนาะปลาเจ้ามักว่าปลาเนาะ
บ่ปลา แล้วค่อยยอมปลา
ปลาบ่มักเนาะ
บ่ได้
ขออนุญาตได้ไปลองคลิปพี่น้องบรรยากาศพี่น้องนะครับผู้ชม
นี่ติ๊บข้าวก็ชื่อมาบ้านนี่เด้อนี่
นี่บ่แม่นบ่เลยบ่
อืม
บ่ตัวเดียวนี่อันเดียวนี้
อืม
ไปอยู่ดีมีแฮงพี่น้องบ๊ายบายเด้อ
ตั้ง ตั้งกล้องงามๆพี่น้องเบิ่งก่อน
กินข้าวก่อนโดย
สบายดีเพิ่นมัก
ไปพี่น้องไงจังว่ากันเนาะ
ลาบ เนาะ ลาบดิบนี่คือว่า
สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้
แม่น เพราะว่าบ่แม่นแต่ทั้งพี่และลูกก็มักคือกัน
อโดย เอาน้ำมา
ทางในบ้านเพิ่นผู้ใดในบ้าน
น้ำมา
โอ้ยเอาสบายดีเด้อพ่อเด้
นี่พอแล้วนี่บ่
อฝากเนื้อฝากตัวเนี่ย เอาพ่อให้อันว่า
เชิญเพิ่นมาพี่น้องเนาะ
เอาเต็มที่เลยยังเหลืออยู่ 4-5ชุดให้คันว่ามันบ่เพียงบ่พอกะ
เชิญเพิ่นมากินข้าวนำกันทาง
อันนี้
หมู่บ้าน
ทางทีมงานมาที่นี่เอาเลย
เพราะว่าเฮาก็อยากให้
ลุยแล้วมาที่นี่เนาะ
ญาติเพิ่นโทรเพิ่นถามเนาะ มาหลายคน
คุณเจ้า
ก็เลยไปบอกเพิ่นว่าเพิ่นมา มาสักพี่น้องมากินข้าวนำกันก่อนโดย
มาได้บ่จานเลย
อ๋อติ๊บของเขายังเต็มติ๊บเต็มติ๊บได้หมดนี่
เด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีสบายดีโดยเนาะ
มา กระเพาะนี่กินกระต้มยังจืด เอาดิ
ไปถามแม่ค้าที่กระเพาะที่ต้มมันเป็นหยังบ่อยากขายเนาะ
ฮะ
ข้าวคั่วเนาะ
ก็บางคนก็บ่จัก
บ้านเรือเนาะ
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยดีขนาด
โทรหาลูก
เสียนหาหมองนั่งยังบ่พออยู่บ้านเฮ็ดจังได
ส่งรูปให้ลูกกับเมียก่อน ได้นี่
ตั้งเลย
เล่น
ตั้งเลย
ไปเลย
เดี๋ยวที่พี่น้องเอากับร้านเนาะ น้องทำงานเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เขาบ่เป็นงานนี่สิเด้นี่นะ เป็นงานแต่งนี่อยู่ หลายนักต่อ
ตุ่มๆแล้วเนาะ
ได้บ่เสียงทางใด บ่เห็น อ๋อตัดอยู่ข้างล่างบ่
เก็บเงินเก็บเงิน เอามาเลย
โอ้ยให้เจ้าวะ
ของหมักเก่าเหมือนบ่
ข้อยไปลงใส่เพราะนี่
ผมกินปลาพี่น้องจะกินปลาแดกเลย
แม่ เจ้าบรรยายเจ้าอธิบายคำว่าชึงลึงให้ฟังนี่มันคือหยัง
ฮะ
มันคือหยังมันเป็นจังได
ข้อยบ่ว่าข้อยบ่จัก
นี่
ชึงลึงข้อยก็ได้ยิน
ข้อยก็ได้ยินแต่น้อยนะคำว่าชึงลึง
ชึงลึงคือสุดยอด
แต่ว่าความหมายมัน
ชึงลึงบ่
คือแนวใด
ชึงลึงก็คือความหมายคือว่า หยัง บ่คือหมู่อะนะ เนาะ เฮ็ดหยังก็บ่คือหมู่
แม่นบ่
แต่ว่าเฮาเฮ็ดแบบขี้ดื้อนะ ชึงลึงได้บักอันนี้ เนาะ
ได้เขาน้องอันนั้นบ่ได้มาบ่ซั่นน้อง
กินห้องกินห่างแล้ว
น้อง
น้องปงน้องแพน
น้องเพิ่นเนาะ
ยกคนมาที่
เห็นรถ
นี่เขาซื้อมานี่
เดี๋ยวข้อยเอาตัวนี้กัน
เลย เนาะ ย่านทางในบ้านพวกครับ มาก็ยังบ่ได้ไป ยังบ่ได้ไปฮอดเฮือนฮอดซาน
มาตำรวจโบก
ภาพบรรยากาศรวมเด้อพี่น้องเด้อ
โบกกัน
เราตรวจเอกสาร
บ่ใช่ป้ายทะเบียนหรอก
บ่จัน
บ่จันรอด เราฮู้จักคน
บ่ต้องเจ้าขายดอก
เด้อ
เด้ก่อนดีเด้บัดนี้
เว้าน้ำกินน้ำได้ข่อยก็ได้
หลายอย่างแท้นี่เด้
มา
นั่งนั่งนั่ง
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ວົງເດືອນບໍ່?
ມາຈັກມື້ໄດ້ບໍ່ໄດ້? ໄດ້ສາມມື້ໄດ້.
ຄືນນີ້ ສີ່ມື້ນີ້
ໂອ້ ເນາະ.
ສີ່ມື້ນີ້ ສາມຄືນ.
ລູກເມຍບໍ່ໃຫ້ບໍ່ຢູ່ພຸ້ນ? ບໍ່ໃຫ້ດອກ.
ສາມຄືນບໍ່?
ບໍ່ຄ່ອຍແທ້
ບໍ່ຄ່ອຍແທ້ ບໍ່ ເລື່ອງເມຍໃຫ້ນະ ບໍ່ຄ່ອຍແທ້ເນາະ. ເອົາຄັກແນ່ເດ້ ບໍ່ໄດ້ເອີຍ.
ດອກໃຫຍ່ເລີຍເນາະ.
ນີ້ນະຄຳເນາະ.
ແຕ່ບໍ່ຄິດຮອດບໍ່? ເຮົາໃຫ້ຢູ່ມື້ນັ້ນ ຄິດຮອດບໍ່ໄລ່ແລ້ວວ່າ.
ແລ້ວສົ່ງໃນນ້ຳມາຢູ່ນີ້
ຈົມຫາຢູ່ເຊົ້ານີ້ ຄິດຮອດເຈົ້າແຕວເດ້.
ໂອ້ຍ
ໄວ້ແຕ່ຂ້ອຍຍັງຄິດຮອດ.
ເອີ ຄິດຮອດສາວແຕວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄລ່ເນາະ ບໍ່ໄລ່ຄິດຮອດສາວແຕວແລ້ວວ່າ.
ບໍ່ໄດ້ຄິດຮອດສາວແຕວແລ້ວ.
ເອີ
ນັ່ງລົດເມືອບໍ່ນະ?
ເອົາເຂົ້າໄປ ໂອເຄ ເຂົ້າ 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 ແມ່ນໆໆ ຫາມຸມຢູ່ດຽວນີ້.
ແມ່ນ ຄົນນັ່ງເຕັມໝົດບໍ່?
ແມ່ນ ເຈົ້າເຕັມໝົດດີບໍ່ດີເອີຍ.
ເວົ້າ ໂອ້ຍ ເນາະ ເວົ້າໂລລະ.
ເວົ້າແລ້ວເນາະ.
ເພິ່ນໄດ້ສະບາຍເນາະ ເພິ່ນມີໄມ້ຄານີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວນີ້ເນາະ. ເພິ່ນພັດທະນາຂຶ້ນ
ຢາກໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ເຫັນເບິດບໍ່ນີ້ ໂອເຄບໍ່ດີເອີຍ.
ບັນຍາກາດພູຜາພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຈັບເທີນເລີຍ ເນົ່ານີ້ຮູ້.
ມາຕໍ່ພີ່ນ້ອງ ເມື່ອກີ້ກ້ອງຕົກ.
ພີ່ໆ ເອົາມາພີ່ ມາເບິ່ງນ້ອງເອັດເພິ່ນກິນເຂົ້ານີ້ ຢາກເຫັນເພິ່ນກິນນີ້.
ຍັບເຂົ້າມາລະ ເຂົ້າມາ.
ຍັບເຂົ້າມາ ຍັບເຂົ້າມາ.
ຢາກເຫັນເພິ່ນກິນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ລອງມຶງປັ້ນເຂົ້າ
ຫາຍາກເດ້ ມາກິນຮ່ວມພາກັນນີ້ ຫາຍາກເດ້ນີ້ເນາະ.
ມາ ມາ ພີ່ນ້ອງມາ ເດີ ບໍລີເດີ.
ອ້າວ ບ່າວບຸນ
ປີ້ງໄກ່ກໍມາ
ຫາມຸມໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງກ່ອນ.
ມາແຕ່ທີ່ໂນ່ນ ບໍ່ໄດ້ປີ້ງໄກ່ເພິ່ນ
ທີ່ໂນ່ນຊິຕີ້ດິ.
ດິນບໍ່ແຫ້ງ ມັນແຊບ.
ປີ້ງໄກ່ທີ່ໂນ່ນນີ້ຂອງແທ້ເດ້ ມັນບໍ່ແຫ້ງນະ.
อืม
ບໍ່ໃຊ່ ໄກ່ບ້ານ ໄກ່ບ້ານ ໄກ່ບ້ານມັນແຊບ.
ໂອ້ ບັນຍາກາດຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຕ່ວ່າຢາກແພງນະ.
ສຸດຍອດບັນຍາກາດນີ້ ເຫັນບໍ່?
ແມ່ນບໍ່ ບ່າວຕູນ ໄກ່ບ້ານແຊບເນາະ.
ລະວັງເຈີໄກ່ສາມສາຍພັນເດ້.
ຮະ?
ແຊບບໍ່? ໂອ້ ບໍ່ມີດອກນັ້ນ ມີເກືອດິນ.
ໄກ່
ເມນູນີ້
ສ່ວນຫຼາຍຍັງຮ້ອຍຢູ່ ມັນມີປອມແປງຢູ່.
ມີຢູ່ ເພິ່ນບອກຢູ່ ແຕ່ວ່າໄກ່ຂາຍສາຍພັນໂຕຊ່ຳນີ້ 90,000.
ຖືກ.
ມັນຄືວ່າມີແລ້ວ ມີແລ້ວ
ມີແລ້ວ
ມີແລ້ວ ແຕ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ຕົວະຂາຍ.
ເພິ່ນບອກເນາະ.
ຢາກມານັ່ງກິນນຳກັນເດີ ບັດນີ້ເດີ.
ເພິ່ນຕິດປ້າຍແລ້ວ ເພິ່ນວ່າຮ້ານໄກ່ລະ
ທີມງານທາງ
ເຂົ້າໄປຊື້ຮ້ານ.
ຖ້າວ່າເພິ່ນເຈີຮ້ານປອມເພິ່ນກະ
ເພິ່ນກໍບອກ.
ໂອ້ ຕົ້ມປາແຊບເນາະ.
ນີ້ໄດ້ເລີຍ ເພິ່ນເຈົ້າເມືອງເພິ່ນເວົ້າຢູ່ ທີ່ຕຽນໄດ້ ວ່າເນັ້ນແຕ່ໄກ່ລ້ານຢ່າງດຽວເລີຍ.
ໄອ້ບ່ວງບໍ່ຄົບແລ້ວເນາະ ໄອ້ບ່ວງຢາງເນາະ. ອໍ ເອະ ໄປເດີ.
ຍາວໆເລີຍ ເຂົ້າໄປງານນະ.
ໄມ່ຮູ້ເພີ່ມມາແມ່.
ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ ວັດສຸຂຸທຸກຄົນເດີ.
ພາໂດດບໍ່?
ໂດດສອງສາມອັນແລ້ວ
ໂດດໂພ ລຸງ.
ໄດ້ແລ້ວ
ເຈົ້າພາບ ເຈົ້າພາບ ເຈົ້າພາບກັບເຂົ້າເພິ່ນ.
ເຈົ້າພາບກັບເຂົ້າ
ຈັດລົດ ຈັດລົດ ເລັບນ້ຳເຊືອກເຮົາ.
ເຕະຂາກ້ອງແທ້ບໍ່ຍາວ ກີ້ເຕະຂາກ້ອງຄັບ
ໄດ້ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເຕະເດ້ ເດີ.
ເຂົ້າ ຄັກເຂົ້າເນາະ.
ສາມຫວດ.
ເອີຍ ບໍ່ຈິບເຂົ້າໃໝ່ກ່ອນນະ ເອີຍ ບໍ່ຈິບເຂົ້າໃໝ່ກ່ອນນະ.
ໂອ້ຍ ແລ້ວ ເອົາເຂົ້າມີມາໃຫ້ກັນກິນ.
ມາ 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 ພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້
ໄຫວແລ້ວເພິ່ນເນາະ
ໄຫວແລ້ວບາດນີ້.
ນັກເອົາເນາະ. ໂອ້ຍ ແບບຕົກ ຕົກໃຫ້ກວ່າເນາະ.
ຕົກກະຢາ
ຕັກລະເງງລົງໃຫ້ນະກວ່າ ວ່າ
ໂອ້ ແຊບ.
ບັກຕິ່ງເອີຍ ບໍ່ວ່າດອກນະ.
ບໍ່ຢ່າເລີຍ.
ມາແລ້ວເນາະ.
ວ່າກິນໄດ້ບໍ່? ໃຊ່ໄໝ? ກິນມະນາວບໍ່? ກິນກັນເຄື່ອງບໍ່?
ຖືວ່າແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ຍັບໃຫ້ເອົາ ຄ່ອຍນີ້ແຫຼະ ກິນແຄ່ດຽວກໍໄດ້.
ເຍົາ ແຈ່ວປະກອບຢູ່ໃນລົດນະ.
ແມ່ເອົາມານະ.
ໄປຄັກບາດນີ້ ມີທາງເຂົ້າບາດນີ້ ເອົາ ຕັ້ງຫຸ້ມຫໍ່ຄັກໆ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ງານນີ້ເນາະ.
ເດ້ນະ.
ໂອ້ຍ ຄຳໃຫຍ່ຫຼາຍບໍ່ຍາວ ນີ້ຄຳໜຶ່ງຖືວ່າຄົບລົດ.
ບໍ່ລົມເລີຍ ຈັບສ່ຽວນີ້ບໍ່ລົມເລີຍ ຖ້ວຍ ສັບ ຍັງເປັນຖ້ວຍເລີຍ.
ກິນເຂົ້າກັນ ກິນເຂົ້າກັນ.
ຜູ້ດຽວບໍ່ເລີຍ ກັບປີເນາະ.
ດຽວ
ນ້ຳກ່ອນເດີ ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ແນມກ້ອງໃຫ້ເດີ ໃຫ້ FC ເພິ່ນເບິ່ງແດ່. ແລ້ວຄົນລະຄົນ ໜຶ່ງ ສອງ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຸດພຽກເນາະ. ລົດມີກໍບໍ່ປານ ແບບນີ້ຂອງໃຜເນາະ ບັດຕອນຫາມເຮືອນຫາມຊານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໃຫ້ດຳນາບໍ່?
ບໍ່ຢູ່ແລ້ວ ເຫັນພາເຂົ້າແລ້ວແລ່ນ ເຮັດວຽກແລ່ນໜີ ເຫັນພາເຂົ້າແລ່ນເຂົ້າບໍ່ ຫຍັງເພິ່ນວ່າ.
ເນາະ ເດີ
ຜູ້ຄົນຄັບ ເຈົ້າລະວ່າບໍ່ນະ ຕື່ນບໍ່ນະ?
ຕື່ນແລ້ວ ມາເຮືອນເຮົາ
ເຈົ້າໄດ້ມາ
ມີເຄື່ອງດຽວບໍ່?
ເກືອບພາຄອນແຕກ
ມັນເຫຼືອເຄື່ອງດຽວປະ?
ງານນີ້ເກືອບພາຄອນແຕກ.
ຈຳເປັນຕ້ອງໄດ້ເອົາ
ເພິ່ນຈົດລິຂະສິດບໍ່ຈັກ
ໃສ
ບັກເພັງນະ
ຈົດນັ້ນແຫຼະ
ບໍ່ແມ່ນແລ້ວ
ຂ້ອຍເວົ້າຄັບ ບອກວ່າ
ເວົ້າໄດ້ ເວົ້າໄດ້
ຕັດລົດມຶງຍິ່ງດີແລ້ວ
ຄົນບ້ານໜອງປະດູ
ໂອ້ຍ
ມາຕົ້ນສະບັບໂລດ
ເອົາ ເອົາ ເອົາ
ບໍ່ ເຈົ້າ ໂຕເຈົ້າບີບຫຳຫັ້ນ
ບໍ່ ໄປອ່ານມັນກໍໄດ້ ໄປອ່ານ
ມັນມີຫາອີເມວ ມັນກໍບອກຢູ່ເນາະ.
ມັນ
ລອງອ່ານເບິ່ງວ່າ
ຢ້ານເປັນນຳເດັກນ້ອຍຫັ້ນແຫຼະ
ເນາະ ໂຕເຈົ້າບີບຂ້າງໃນໄດ້ບໍ່?
ໃຫ້ພໍ່ເພິ່ນບີບ.
ໂອ້ ແມ່ນແລ້ວ
ອັນເຈົ້າວ່າຊິຕັດບໍ່ຕັດບໍ່?
ຂ້ອຍຕັດ ຂ້ອຍປືດເບິ່ງ.
ໂອ້ ບອກຢູ່ວ່າ
ພໍ່ເພິ່ນເປັນຕົວຫຳພຸ້ນນະ.
ມັນລົງເປັນມື້ ຊິເປັນມື້ເລີຍນະຫັກ.
ເອົາຕວດສອບພໍ່ວະ
ມັນກະເພາະ
ຢາກເປັນ 2-3 ເດືອນຍັງເພາະ
ພໍ ເພາະປັ່ນມື້ສອງມື້ຂ້ອຍໄຄຢູ່ <laughs> ຂ້ອຍຍັງບໍ່ໄດ້ເລື່ອງ. ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຍອດຊອງນະ. ໄປງາມຫາມລຳກ້ອງນີ້ ໄປງາມ ເຈົ້າ ໂອ້ ເຈົ້າຊື່ຫຍັງເດ້ເນາະ? ເຮືອນເຈົ້າຢູ່ໃສລະ?
ນ້ອງສະໃພ້ມາຈັກ
ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ.
ເພາະວ່າເຈົ້າອັນທີ່ໄດ້ກະໝູ່ທີ່ໄດ້ລະບໍ່?
ເອີ
ເຮົາຍັງບໍ່ສຸດເດ້
ປຽບທຽບເດ້.
ຈ້າ
ມັນງາມເດ້
ມັນງາມເດ້.
ຕົ້ມບໍ່?
ຕົ້ມນະ.
ອາກາດເປັນໃຈເນາະ ບໍ່ແດດບໍ່ຫຍັງເນາະ. ຄຶ້ມເບິດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ພໍປະກາດຕົ້ນເຫັດຂ້ອຍລະ ກິນໝູດັງ.
ວາຊາບິເລີຍ.
2
อืม
โคตรโพแหละ พี่ขึ้นสมองข่อย แต่มันขอบ่ปิ้งไก่นี่ ปิ้งไก่เชฟโปนอันนี้เนาะบ่ปิ้งไก่ชิโน่เด้เนาะ
เป็นหมูเป็นหมู
ปิ้งหมูว่าปิ้งหมูยะปิ้งหมูบ่
มามา
นึกว่าปิ้งไก่
หมูกินหมูบ่เอา
หมูกินหมูมันบ่แซ่บเลย คือแบบนึงเนาะ เป็นได้เลยนี่
อิ่มแล้วครับ อิ่มแล้วบ่นะ งามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้จับบ่ได้เอ้ยเนาะ
เป็นแนวนั้นแหละ
บ่ยาวอีก
แล้วก็
โคตรโพ
เข้าไปในแป้นพิมพ์ที่ว่าเฮาโหลดออกมาเป็นภาษาลาวฮะแล้วก็เข้าไปขั้นตอนที่สอง ขึ้นมาบัดนี้
ได้บ่บุญ มันหยับฮะ
ไม่ปลา คนเล็ก คนเล็กไอ้ยันท่า
เอ๊ะ รถมาบ่ ยังรถยังมาบ่
แถวนี้ก็มีบ่เฮ้ย
อันไหนแล้ว
ไป ดูดเลือดน้ำขอนแก่นตอนน่ะเป็นลมวะ คนเล็กหายังนี่บ่ เป็นลม
เอาพัง
ย่านเต็ม
พังว่าคนเล็กบ่ย่านเล็กเนาะย่านแต่เนื้อ เล็กบ่ย่านเล็ก เล็กบ่ย่านเนื้อ
หน้าจนชี้
ข่อยก็บ่ข่อยก็ย่านกันทำอยู่เลือดย่านนี้ข่อย บัว
ผมบ่ได้เบิ่งแล้วเขาจะจอหมวกเลี้ยวหนานี้
ไปบ่เงา
ตอนเจาะ
ไปเคลื่อนที่ได้ป่ะเนี่ย
ตอนเจาะคนละเบิ้ง
เอามาพี่
เคลื่อนที่ได้ป่ะเนี่ย
เขาเลี้ยวหนานี้แล้วเขา บ่ไหว
บ่เงาฝาก ไม่นี่พี่น้องเลย เอา
หนาวแต่
ตกบ่
เสียบเนาะยังอยู่
เอาพี่น้องสบายดีกันเด้อ
สบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้ออยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยร่ำรวย โอ้ยแซ่บบ่น้องเอส
แซ่บ
โอ้ปรากฏการณ์ใหม่เนาะ ผ้าเข่า เต็มเปลือกเลยพี่น้องเอ้ย
เชื่อไพ่เลยเชื่อไพ่เลย
เอา
หาเบอร์เชื่อมึงเพิ่มบ่
เงินบ่จัน
อ่า เอาให้คนกินข้าวกินน้ำก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ย โธ่ ทางตู้พ่อกำลังเก็บอนามัยอยู่เนาะ โอ้ยทั้งเฮียเจ้าหน่อยโพดแล้วบาดนี่เนาะ สบายดีเด้อตู้พ่อเด้อ
โดย
กินข้าวแล้วบ่
โดยกินแล้ว
อิ่มแล้ว
โดย
โอ้เสืองามเนาะบาดนี้เนาะ
โดย
เออโดยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะหน่อยบ่บุญกินข้าวอิ่มล้างมือแล้ว บุญสิมีเสือมาให้เจ้าอีก
โดยโดย
กับแม่น้ำมาแต่ละเทื่อน่ะเฮ็ดใส่เสื้อแขนสั้นหนาวกะ
โดย
คดกระจอดอยู่เนาะ
โดย
อย่างมื้อนี้ทั้งลูกซื้อ เสื้อแขนยาวมาให้น้ำแม่เด้อ
โดย
สองคนเดี๋ยวจะหน่อยบุญล้างมือก่อนจะเอามาให้เด้อ
โดย
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อยู่ดีมีแฮง
โดย มาพี่น้องเอ้ยเอาเสื้อผ้ามาให้ทางตู้พ่อก่อนบัดนี้เนาะโอ้ยใช้ตู้แม่ได้ซะ ตู้แม่พี่ไว้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายาม หนาวยามลมเข้ามาฮอดแล้วเนาะเอาพี่พี่พี่ให้มาไกลเฮาพี่ เออเอาพี่ตู้แม่เอาพี่ เห็นมันยังเสียใส่เสียแต่แขนสั่นเนาะ
โดย
อากาศก็หนาวแล้วหนาวอยู่บ่ยามคืนกัน
หนาว
หนาวเนาะ
โดย
เอาซื้อมาให้คนละโตเนาะ โหเลือกเองกับมือเลยพี่น้องเลย นี่เป็นของแม่เด้อเอาแม่ลองซบเบิ่งเบิ่ง
โดย
อันนี้ของพ่อนี่มีขนน้ำนี่
โดย
ใส่จะได้อุ่นๆเด้อ
โดย
คักปานนี้เอ้าลองเบิ่ง
โดย
โอ้ เลยอย่าแต่ฮ้อนนะบัดนี้เนาะ
โดย
<laughs> สิมีหมวกอีกลองใส่หมวกเบิ่งพ่อแม่มีหมวกนะ มีหมวกนะ เอาหมวกใส่เบิ่ง พอลองใส่หมวกเบิ่งพอ คักบาดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย มีจักโตเสียกันยาวเจ้าเฮือน
มีที่สองโต
มีสองโต
โดย
ทั้งแม่ก็มีอยู่บ่ เอาไว้ใส่ งามๆเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดย
ลูกเลือกมาให้กับมือเลยอยู่ตลาดงามบ่น้องเอ็ด
งาม
ใส่เบิ่งเบิ่งหะ เบิ่งใกล้เบิ่งหะงามบ่
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ยอิ่มแล้วกินข้าวนะ
โดย
โตพี่น้องเอ้ย ตัวละ200-300บ่ได้นี่เนาะ
โดย
ซื้อมาให้พ่อเจ้าเห็นพ่อเจ้าบ่มีเสียกันยาวใส่
โดย
เอาใส่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เรียบร้อยเนาะ
โดย
ไปหาเก็บผักตบผักขาวซะบัดนี้เนาะ ไปซะโอเคพี่น้องเอ้ยบุญก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะมันก็เป็นบรรยากาศกินข้าวกินน้ำแล้วก็ซื้อเสื้อผ้ามาให้กับ พ่อกับแม่น้องเอสเพิ่นพอได้มีใส่เนาะ ไปซะโอเคพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงกันสุขทุกคนร่ำรวยเนาะ สบายดีเนาะ ดีใจน้ำลายเด้อมื้อนี้เด้อ โดย ไปซะโอเคพี่น้องเอ้ยบุญก็จะได้ขออนุญาตจบคลิป ลงเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะนี่เป็นบรรยากาศกินข้าวกินน้ำแล้วก็ มอบเสื้อผ้าให้กับ พ่อแม่น้องเอสเนาะผู้ละโตเสื้อแขนยาว แล้วก็บุญซื้อกับข้าวมา ร่วมนำมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ยสมทบนำเนาะ โดย โอเคซะพี่น้องเอ้ยพบกันคลิปหน้าเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจเบิดสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อไป
อ่า
ຂາດເດ້
ມັນຂາດ
ທ່ອນໜຶ່ງບໍ່ນະ?
ອັນນີ້ຂາດ
ຂ້າງໜຶ່ງແມ່ນຂາດນີ້ຄື
ຂ້າງນ້ອຍ
ມັນແມ່ນຢູ່ເດ້ ເພາະວ່າໜີ້ສິນແລ້ວມັນຊິຂາດ ມັນຊິເບິດ
ເອົາຕົ້ນຫາຍມື້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້
ໜີ້ສິນກຳລັງຊິຂາດຊິຫາຍໄປ. ຂາດແລ້ວ
ຂາດແລ້ວ ບາດນີ້ເບິດໜີ້ເບິດສິນບາດນີ້ເນາະ.
ເບິດໜີ້ເບິດສິນນີ້.
ໂອ້ຍ ເອົາ ຈະເບິ່ງໄກ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເບິ່ງຄາງໄກ່ ງາມ.
ເກັບເລີຍນະ ເກັບເລີຍ ເກັບເລີຍ.
ລ່າງເນາະ.
ໄກ່ບ້ານເຮົານີ້ບໍ່ນີ້?
ໂດຍ. ຢ້ານແບບເພິ່ນຕົ້ມເປື່ອຍໂພດນະເນາະ.
ຈ້າ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເອົາຕີນໃຫ້ພໍ່ຕູ້ຜູ້ໜຶ່ງເພິ່ນເບິ່ງຢູ່. ຕີນກອບ ຕີນຈັງ ຕີນກອບເອົາເງິນເອົາຄຳຢູ່ບໍ່?
ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ? ຄັກບໍ່ພໍ່? ບໍ່ໄດ້ທຸກໄດ້ຍາກບໍ່?
ຊ້ອນກັນຂຶ້ນເລີຍເນາະ.
ລຽງງາມເນາະ.
ລຽງຊ້ອນກັນຂຶ້ນເລີຍ.
ບໍ່ມີອອກເດ້ ມີແຕ່ເຮົາກັນໝົດເດ້.
ໂອບເຂົ້າກັນເບິດເລີຍນີ້. ງາມ ງາມ.
ເບິ່ງຕັບອີກ.
ມີແຕ່
ເບິ່ງໝ່ອງມັນສຸດໂລດເນາະ. ເອົາເບິ່ງຕັບໂລດ.
ເບິ່ງກະດຽວ
ເບິດ ຕັບນີ້ມັນໄປກິນນັ້ນແຫຼະ. ເບິ່ງໄປໄດ້.
ເອີ ເຖົ້າແກ່
ເອີ
ເອົາ ຍິງເລີຍ ຍິງ ໄດ້ຢູ່ບໍ່ເບິ່ງ?
ໂອ້ ລູກເນາະ ລູກລາວນີ້ຂຶ້ນກວ່າພໍ່ກວ່າແມ່ເດ້ນີ້ ແຫງນຄໍຂຶ້ນເລີຍ.
ໂອ້ ລູກເນາະ ແມ່ນ.
ເອີ ລູກນີ້ຄົນມີບຸນ.
ໂອ້ ນີ້ໆ ລູກເນາະ ລູກຈູງພໍ່ແມ່ເນາະ.
ລູກອຸ້ມພໍ່ແມ່ເນາະ ອຸ້ມຄອບອຸ້ມຄົວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືວ່າເປັນມື້ດີ ແລ້ວກໍຄອບຄົວທີ່ດີຂຶ້ນໃນອະນາຄົດ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນີ້ກໍເປັນການທາງພໍ່ເຖົ້າພໍ່ແກ່ເພິ່ນເບິ່ງຄາງໄກ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ <laughs> ໄປຊະ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ.